มาฮอดแล้วครับ ย่างมาตั้งไกล น้ำตกสร้อยสวรรค์ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ทางลงน้ำตกสร้อยสวรรค์ อืมเบิ่งคนแต่ละคนขึ้นมาคือสิแต่เมื่อยแท้
ถ้าเขาคนนี้มาบ่ได้นะ
อืม แต่ละคนเบิ่งทรงคือสิเมื่อยขนาดวัยรุ่นคักๆเลยนี่ ก็ย้อนผู้เฒ่าสิมาเด้อสิมาได้
ถ้าเขาก็นี่อีกบ่ได้มาเนาะถึงเหนือไปบ่ได้
โอ้ยแบบทางลง ภาพเขียนสีผาแต้มเลยครับ ทางลงแบบเดียวกันเลยกับภาพเขียนสีผาแต้ม บ่แตกต่างกันเลย
โอ้โห ได้ดีเลยลูก
โอ้ เป็นตะหมื่นแท้เอาขึ้นมาก่อน เป็นตะหมื่นแห้งแท้ โอ้ โอ้ เป็นตะหมื่นแห้ง ทางลงแบบชันเลย
ไว้ไว้บอลหรือตอนที่หน้า
โอ้
แม่สิ แม่จะไหวไหม แม่จะไหวไหม
โอ้ มันสิบ่ได้หาหน่อไม้ซะบ่แถวนี้ อืม <laughs> เหมือนยามตอนขึ้นมาแล้วเนาะ เฮ้ย ได้การได้การ ได้การแล้ว ฮ่า หอทางลาบนะครับหอทางลาบแล้ว หอที่ทางลาบแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ทาง ลงมา ถึง โอ้ ขนาดเลย <laughs> น้ำลายแห่งช่วง ตอนช่วงพายุเขาเรียกว่าฤดูฝนนี่น้ำลาย น้ำค่อนข้างจะลายครับ โอ้ลงสองทางเลย ลงได้สองทางเลย มาสอยสวรรค์ละมั้งน้ำลึกสองเมตร โอ้จะเมือนแห้งเลย ได้ก็ได้ ยานเมือนอย่างเดียว โอ้ บ่ขลาดสุ่มใช่บ่ น้ำลึกสองเมตรโอ้มีคนลงก่อน มีคนลงก่อนละพี่น้อง เรื่องคนจะเลย คนขึ้นหลายเลย ถอยถอยนิดหน่อย ส่วนข้างหนึ่งขย้อนเสียงมันดัง ขย้อนเสียงมันดัง โอ้ โอ้น้ำตกหนึ่งกับอยู่ไหน นี่แหละครับน้ำตกสอยสวรรค์ โอ้ <laughs> ลงไหนวะ โอ้ สิบ่หมื่นซะบ่นี่โอ้ย โอ้ เป็นไงเลย โอ้ย อยากจะมาเบิ่งคือหญ้าแห้งแท้
มันจะเข้าขาเหงาทุกคน อะไรจะตามมาที่เขา เอาควายขาสั่นขอยก็ต้องมาทางนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา แม่งขากูกับอีก
โอ้ การที่จะเบิ่งคือหญ้าแท้พี่น้องเอ้ยกว่าจะมาฮอดจุดนี้ได้ แต่ละจุดนี้ อุ้ย โอ้ โอ้ เขาเฟรมหมด <laughs> เขาเฟรมหมดเลย นี่หอดเพิงหลวงครับ ข้างบน อือ เออ อืม อืมค่ะ โอ้พี่น้องเลย บรรยากาศตัวนี้ที่ดีแห้งดีสุดๆเลยครับคือน้ำตกแสงจันทร์ น้ำตกสอยสวรรค์น้ำตกแสงจันทร์น้ำตกสอยสวรรค์ครับ จนได้คาดลงกับสูงหลาย ย่านมื่นกับพวกนั้น โอ้ย เว้ย บ่หนาวบ่ ฮะบ่หนาวบ่
หนาว
หนาวบ่
หนาว
โอ้ยแกงหัวเลยว่าบ่หนาว
นี่ครับ
ขึ้นมาจากข้างล่างแล้วครับ โอ้ยแบบหอบเลย เบิ่งที่ข้างล่าง แล้วก็มาเบิ่งหินครับ แบบเดียวกับผาแต้มเลย ขึ้นมาแบบหอบเลย พุ่น ทางลงไปข้างล่าง อาด แบบหอบเลย พุ่น ยังทางขึ้นไปอีกไกล ดูครับ ยังอีกไกล
ของส่ง
โอ้
ว่าของเกี่ยวข้อง
โอ้ย แบบเมื่อยครับ สั้นคือกัน กว่าจะมาหอดถึงๆได้ เฮ้ย โอ้ย พิชิตมาหอดแล้วครับที่นี่ ขึ้นมาหอดข้างบนแล้วน้ำตกสอยสวรรค์ โอ้มีศาลาสองหลังครับข้างบน ศาลาชมวิวข้างบน ยังอีกหลังหนึ่งครับ อยู่ริมหน้าผาเลย หลัง